สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง gotuck Story นะครับ วันนี้ผมนายตาโตนะครับ อยากจะมาทำคลิปมาระบายอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับราคากันหนังสือการ์ตูนในบ้านเราเนี่ย คือผมสังเกตมาว่าพักหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะแบบอัพราคาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ถ้าใครเคยตามในยุคที่การ์ตูนอย่างดาบพิฆาตอสูรที่วางจำหน่ายเป็นเล่มแรกๆเนี่ย การ์ตูนในยุคนั้นอ่ะเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทเองนะฮะบางเรื่องก็สตาร์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท หรือบางเรื่องที่แบบว่าดีหน่อยก็เป็นกระดาษกิรินตั้งแต่แรกเริ่มหรืออาจจะเป็นกระดาษสมุดใบที่เรารู้จักกันดีนะที่เคย ที่เคยอ่านอย่างการ์ตูนอย่างเรื่องโมโม่หรือไอ โกลเด้นคามุยนะฮะเพราะว่า กระดาษของค่ายนี้เขาจะเน้นใช้กระดาษที่แบบเป็นรองจากกระดาษกิลีนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าการ์ตูนในยุคนี้ค่อนข้างราคาจะสูงมากเลยแล้ว ผมคิดว่าไม่น่าเกินปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าการ์ตูนแต่ละค่ายเนี่ย น่าจะมีการปรับตัวจากราคาที่เราเคยคุ้นเคยอย่างประมาณเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทปัจจุบันเนี่ยเป็นเก้าสิบบาทแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้อัพราคาต่อเรื่องอ่ะเป็นเล่มละร้อย อย่างแน่นอนเลยนะครับเอาง่ายๆก็คืออย่างที่ผมสังเกตอะบางค่ายเนี่ยที่เคยแบบวางจำหน่ายการ์ตูนก่อนหน้านั้นอะอย่างที่ผมขอเอ่ยหน่อยเลยละกัน อย่างโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยจากเมื่อก่อนที่เคยขายในราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทคือสมัยที่ยังเป็นรูปเล่มแบบปกดำก่อนจะเป็นปกเก่าอยู่ตอนนั้นยุคนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการอัพราคาจากเจ็ดสิบบาทเป็นเจ็ดสิบห้าบาทแล้วล่าแล้วก็อัพกระโดดไปอีกทีเป็นเก้าสิบบาทเลยเนี่ย แต่ตอนนี้พอรู้ว่า animation ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ได้ประกาศทำการ reprint อัปเกรดจากกระดาษธรรมดาเนี่ยเป็นกระดาษกินลีนแล้วราคาเนี่ยก็อัพไปไกลจากราคาเดิมอยู่ที่เก้าสิบบาทเนี่ย ก็พุ่งไปที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อเล่มนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้การ์ตูนที่เราตามเก็บเนี่ย บางครั้งการที่แต่ละค่ายเขาประกาศ แอล ซี เนี่ยผมไม่กล้าซื้อแบบแตกลายแบบเมื่อก่อนนะฮะนั้นการ์ตูนอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ยผมมากล้าซื้อเลยอย่างน้อยประมาณ สองสาม เล่มต่อต่อครั้งนะฮะที่เขาประกาศ แอล ซี มาใหม่แต่ปัจจุบันเนี่ยแต่ละค่ายเขาประกาศ แอล ซี มาเนี่ยบางเรื่องก็บางค่ายเนี่ยราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยแต่ที่เรารู้กันอยู่ก็อย่างค่ายฟินิกซ์แล้วก็ค่าย First Page Pro นะฮะมันก็เลยทำให้ผมคิดหนักว่าการที่จะซื้อการ์ตูนสมัยเนี่ยบางครั้งการที่เรามีเงินเปล่าติดตัวอยู่ร้อยนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าสมัยนี้จะซื้อการ์ตูนต่อเล่มได้แล้วนะครับต่อถ้าเป็นกรณีบางค่ายเนี่ยแต่อย่างบางค่ายที่เขายังยึดมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทเนี่ยโอเคครับร้อยนึงเนี่ยอย่างน้อยเราซื้อการ์ตูนเล่มนึงอ่ะ เรายังเหลือเงินทอนอยู่ประมาณสิบบาทหรือยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบางค่ายเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย จบเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเงินร้อยนึงอ่ะเผลอๆคุณยังซื้อการ์ตูนยังไม่ได้เลยนี่แหละครับผมก็เลยอยากจะเกริ่นๆตรงที่ว่าการ์ตูนในสมัยเนี้ยค่อนข้างจะราคาที่จะ สูงเป็นอย่างมากเลยนะครับคือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคามันพุ่งกระโดดจากสองปีก่อนได้ไกลขนาดนี้ที่เราที่ผมคุ้นเคยอย่างเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบบาทแล้วอะเออ แล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าท่าทีของหนังสือการ์ตูนในปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้าเนี่ย มันจะพุ่งไปอีกเท่าไหร่เนี่ย ผมบอกเลยถ้าการ์ตูนทุกค่ายเนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณร้อยต้นๆถึงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆเนี่ยผมอาจจะแบบ ไม่เอาแล้วอะอาจจะแบบลาขาดจากวงการสะสมหนังสือการ์ตูนเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าหนังสือเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่ามันไปไกลกว่าที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนมันคือเนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ยผมถึงอยากจะมาระบายตรงที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้หนังสือการ์ตูนในที่เราเคยอ่านสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ราคาที่เราเคยแบบเคยเคยเจอถึงขนาดนี้นะครับคือมันพุ่งไปไกลจริงๆอ่ะ แล้วอย่างเนี่ยทางเพจเขาประกาศล่าสุดก็อย่างอะไรเรื่องเซเลอร์มูนนะที่แบบกระดาษแบบ อะไร Eternal Eternal Edition ที่แบบโอ้โห เปิดเริ่มต้น pre-order ทีราคาก็พุ่งไปที่หกร้อยบาทเรื่องหนึ่งจบไม่ใช่นะต่อเล่ม แล้วรู้ไหมครับว่าเรื่องนี้สิบเล่มจบหกร้อยคูณสิบเล่มเท่ากับ หกพัน นี่คือเรื่องเดียวนะครับเรื่องเดียวคือ หกพัน โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่ถ้าเป็นค่ายอื่นนี่อยู่เฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหซื้อได้หลายเรื่องอ่ะเผลอๆอาจจะจบเรื่องนั้นแล้วไปซื้อต่ออีกเรื่องนึงยังได้อ่ะหรือไม่ก็เอาราคาที่แบบเป็นราคาเซลล์แบบยกแพ็คที่แต่ราคาเขามีโปรโมชั่นเนี่ย เอาไปซื้อเนี่ยโอ้โหยังยังเหลือเงินทอนอ่ะแต่เจอการ์ตูนยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหแค่ เซเลอร์มูนไอไอเวอร์ชัน Eternal อะไรนะ Eternal Edition เนี่ยราคาหกร้อยบาทต่อเล่มโอ้โห ผมบอกเลยมีอ้วกอ่ะ เออ ผมงงว่าทำไมค่ายนี้เขากล้ากระโดดแบบเล่นราคาได้โหดแบบไม่เกรงใจนะสำนักพิมพ์ค่ายอื่นเนี่ยผมยังงงเลยแบบโอ้โห คือจะบอกว่าจะเป็นบรรทัดฐานให้แบบประมาณว่าเฮ้ยถ้าผมเป็นค่ายนามเนี่ยพวกคุณอาจจะต้องทำตามผมหรืออาจจะเป็น บรรทัดฐานให้พวกคุณอ่ะลองดูแบบสำนักพิมพ์เหมือนค่ายผมอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ โอ้โหเริ่มต้นมาก็หกร้อยบาท โอ้โหไม่ไหวครับผมบอกเลยเรื่องนี้ ต่อให้ผมเป็นนักสะสมหรือผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ผมบอกเลยผมก็ไม่ไหวเอาตรงเลยผมยอมเก็บเล่มธรรมดาเวอร์ชันธรรมดาแทนดีกว่า เออ โอ้โหเรื่องไหนที่ได้รับความนิยมเนี่ยอย่างที่เรารู้จักดีอย่างโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยก็ อัปเกรดจากราคาเล่มปกติเจ็ดสิบบาทเก้าสิบบาทเนี่ยก็อัพเป็น ร้อยสามสิบบาทแล้วเป็น แล้วเป็นกระดาษกินลีเนี่ยฮะเออเป็นกระดาษกินลีเนี่ยเออ ผมบอกเลยคนซื้อการ์ตูน ฉบับเก่าอ่ะจนถึงเล่มสิบห้าเนี่ยที่ยังเป็นราคาเก้าสิบบาทอ่ะผมบอกเลยมีร้องอ่ะถ้าต้องมาตามเก็บเอเวอร์ชันกินลิ้นแล้วอัพอัพราคาไปเพิ่มอีกสี่สิบบาทเป็นร้อยสามสิบบาทเนี่ยเออโอ้ไม่ไหวครับบอกเลยบอกเลยมีอ้วกอ่ะคือคือถ้าเป็นไม่ได้นี่ผมไม่เอาเลยดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าค่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขายังตึงราคา หนังสือการ์ตูนในบ้านเราอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท โดยที่ไม่ให้เกินหลักร้อยขึ้นมาได้เนี่ยโหมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการ์ตูนเรื่องนั้นอาจจะได้รับความนิยมถึงขั้นได้เป็น animation ก็ตามเถอะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า อนาคตหลังจากนี้จะเป็นไง แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมเคยเกริ่นนะเกริ่นไว้ก่อนว่าถ้าปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้าเนี่ย ราคาหนังสือการ์ตูนพุ่งไปที่ พุ่งไปที่หลักร้อยร้อยบาทถึงร้อยห้าสิบบาทต่อเล่มเนี่ย ผมอาจจะต้อง มีการแบบขอพักหรือไม่อาจจะแบบจากจากเมื่อก่อนที่เคยซื้อในราคาเต็มอ่ะ อาจจะเปลี่ยนจากการที่ซื้อราคาแบบวันแรกๆอาจจะเป็นการแบบซื้อการ์ตูนแบบเป็นยกแพ็คในที่แบบว่ามีการขายราคาเซลล์ แทนจะดีกว่านะครับ เพราะผมผมรู้สึกว่าถ้าเราซื้อในราคาเริ่มต้นที่เล่มละร้อยถึงร้อยห้าสิบเนี่ย บอกเลยไม่ไหวจริงครับ แค่ค่าครองชีพในบ้านเราแม่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนี่ยเจอการ์ตูนเรื่องหนึ่งเล่มละร้อยห้าสิบบาทเท่ากับค่าแรงครึ่งหนึ่งแล้วล่ะฮะเออคลิปนี้ก็เลยแบบบ่นบ่นตามภาษานักสะสมอย่างอย่างผมเองเนี่ยก็เออ รู้สึกสังเกตมานานแล้วครับว่าการ์ตูนปัจจุบันเนี่ยราคามันอย่างที่บอกมันก้าวกระโดดไปไกลจริงครับค่า น้องๆคนไหนที่ยังสามารถซื้อไหวก็แนะนำนะครับ ตามเก็บไปเรื่อยๆอย่าไปตามกระแสที่แบบโอ้โหเรื่องไหน แอล ซี มาซื้อหวดไว้ก่อน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์อ่ะ เขาจะออกจนครบหรือเปล่าผมก็ ทำไปเยอะนะฮะไอ้ประเภทแบบซื้อหลายเรื่องเนี่ยแล้วปรากฏว่า ออกไม่ครบมั่งลอยแพมั่ง อะไรอย่างงี้ฮะอย่างที่บอกครับคือเราเองก็เป็นนักสะสมแล้วเราเองก็อยากอุดหนุนนะครับไอ้สำนักพิมพ์ที่เขา ที่ทางสำนักพิมพ์เขากล้า แอล ซี การ์ตูนแต่ละเรื่องให้มาจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยแต่เราก็ต้อง ดูความเหมาะสมในกำลังซื้อของเราด้วยนะครับว่าเราไหวไหมที่จะตามเก็บเรื่องนั้นๆเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ย ราคาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอย่างบางสำนักพิมพ์เนี่ยก็เริ่มต้นที่ราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็ต้อง ดูด้วยละกันครับเพราะยิ่งบางค่ายเขาก็ออกโปรโมชั่นที่แบบเขาเรียกว่าไงนะ ออกแบบ special set ออกเซตต่างๆที่ราคาเริ่มต้นที่ประมาณหลักพันต้นๆหรือถึงประมาณหลัก สองพัน สามพัน นี้ฮะก็อยู่ที่ความพร้อมของเราแหละแต่สำหรับผมก็เน้นเก็บหนังสือการ์ตูนยังไม่ได้เน้นเก็บพวก สายสะสมพรีเมียมแต่แรกครับ ก็นี่แหละครับง่ายๆสั้นๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ระบายให้ฟังเฉยๆครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง gotuckstory กันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะมาบ่นหรือระบายหรืออยากจะมาพูดคุย talk ๆอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันให้ได้นะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ